ลุงก็ ลุงไม่ได้เป็นผู้กระทำอะไรให้น้องต้องเสียชีวิตอะนะเบื้องต้นนะครับ การที่ศาลท่านมีคำพิพากษาออกมาลุงก็น้อมรับในคำตัดสินนั้นครับ
น้อมรับในคำตัดสินแต่ยังยืนยันว่าเราไม่ได้ทำร้ายหลานไม่ได้ทำร้ายเด็ก
ครับ ยืนยันครับยืนยันว่าลุงไม่ได้รู้เห็นว่าน้องไปอะไรยังไงกับใครนะครับก็ยังยืนยันว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้กระทำกับน้องครับ
อ่าแต่มันก็มีคำถามตามมานั่นแหละว่า
ครับ
ถ้ายืนยันว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ทำไมศาลท่านลง ตั้งยี่สิบปี
อันนี้มันอยู่ในกระบวนการต่อสู้ในชั้นต้นนะครับก็ต้องเป็นเรื่องของทนายความที่ท่านจะ สู้ต่อสู้กันในชั้นต้นอันนี้ต้องเป็นทางท่านทนายอธิบายเรื่องการต่อสู้ครับ
อ่าทีนี้ลุงพลกลัวไหมอุทธรณ์เกิด
ไม่ได้กลัวครับเพราะเราไม่ได้ทำอะไรผิดครับ
ไม่กลัวเลยเหรอ เพราะอะไรนะ
เพราะลุงไม่ได้กระทำอะไรให้เกิดเป็นเรื่องราวขนาดใหญ่โตขนาดนี้
ขนาดศาลชั้นต้นท่านลงยี่สิบปีไม่เครียดเลยเหรอไม่กลัวเลยเหรอ
ไม่ครับรู้สึกเฉยๆเพราะเราไม่ได้ทำอะไรผิด
ยืนยัน
ยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
สาบานมาหลายรอบแล้วใช่ไหม
ครับสาบานมาก็หลายรอบครับ
ตอนที่สาบานสาบานว่ายังไง
ก็สาบานว่าถ้าใครมีส่วนร่วม รู้เห็นเป็นใจในการตายของชมพู่ไม่ว่าจะเป็นญาติญาติอะไรชื่ออะไรก็แล้วแต่ครับที่เป็นเครือญาติกันเนี่ยขอให้ครอบครัววิบัติขอให้ครอบครัวชิบหาย
อืม
ถ้าเกิดผม ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในการตายของน้องชมพู่ให้ครอบครัวผมเจริญรุ่งเรือง ก็เป็นการสาบานแบบง่ายๆ
อ่า เจริญไหม
ก็ น่าจะ ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนครับจากหน้ามือก็เป็นหน้ามือเป็นหลังมือครับก็มีคนรู้จักเยอะแล้วก็ มีธุรกิจเป็นของตัวเองครับ
แต่ไม่มองว่ามันปุ๊บลบปุ๊บลงมาโอ้โหศาลท่านลงยี่สิบปีอย่างนี้ไม่ไม่รู้สึกนะ
มันรู้สึก เราไม่ได้ทำผิดแหละเราจะรู้สึกกับคำตัดสินของท่านแต่เราเคารพในการตัดสินของท่านแต่ว่าลุงก็รู้สึกเฉยๆว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดแล้ว มันเป็นการตัดสินของศาลชั้นต้นลุงก็เข้าใจว่ามีทั้งหมดสามศาล
อืม
เราจะสู้ให้ถึงที่สุดเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ทำให้น้องเสียชีวิต ไม่ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะกล่าวหาอะไร เราก็แล้วแต่
ครับ
เราเป็นคนที่ให้ข้อมูลมากที่สุดในบรรดาเครือญาติคนอื่นตอบไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบอันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่ได้ไปพูดว่าเขาไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรต่างๆแต่ผมนะให้ข้อมูลมากที่สุดเท่าที่ผมจำได้
อ่า